ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมไผ่ตงดำนะคะ ไผ่ตงดำที่เขาค้อนะคะ นี่คือหนึ่งกอนะคะกอนี้สวยนะคะ ลำใหญ่นะคะลำสูงแล้วบินแล้วนะคะหน่อ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกอต่อไปกันนะคะ และนี่ก็อีกหนึ่งกอนะคะ นี่นะคะหน่อใหญ่นะคะ ลำตรงสูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกกอนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนเพิ่งหยุด นี่ก็หนึ่งกอนะคะกอนี้กอใหญ่นะคะ ไผ่นี้อยู่ที่อำเภอเขาค้อนะคะ อยู่ที่เขาค้อ เป็นไผ่ที่มีขนาดใหญ่ เนื้อไม้แข็งแรงนะคะ ลำใช้ทำเสาบ้านไม้ไผ่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะวันนี้ฝากมาให้ชมแค่นี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ